นี่เนาะครับกับบรรยากาศตอนแรกครับ แต่เว้นมาท่านตกดินเนาะครับแต่ว่าสีฟ้ามันลายครับสีฟ้าหนา ต้องเปลี่ยนจังหน่อยครับจิ้งหรีดเพราะว่า เขา ขึ้นมาน้ำก่อเขาเนาะครับ ครับหมานมาแล้วหนึ่งแต้มครับ ใส่ปนครับ นี่ครับ ถือว่าหมานมากแล้วเนาะครับเนาะ ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ลุงป้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ แฟนคลับ FC และผู้รับชมทั่วโลกที่เคารพรักทุกท่านครับ ครับกลับมาผมมาพอกับ3ทิดชาแนลครับเถ่าแต่เขียวแต่แอวยังนุ่มอยู่แล้วครับกับช่วงบรรยากาศช่วงแรกๆนะครับเนาะ ครับได้เลิกได้ย่ามแล้วครับ เบ็ดเฮ็ดแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ เบ็ดไม้ครับนี่เฮ็ดแล้วมื้อนี้ครับเสี่ยวมาล่องเบิ้งครับ50หลังครับอยู่นี่40กว่าหลัง50หลังแหละครับถ้านับบ่ผิดเนาะครับ ได้เป็นเงี้ย จิ้งหรีดเนาะครับเอาเป็นเงี้ยจิ้งหรีดมื้อนี้ หายากคือกันครับจิ้งหรีดขาดตลาดครับช่วงนี้เพราะว่าคนหันไปเลี้ยงตั๊กแตนเหมือนครับ จิ้งหรีดก็เลยหายากจังน้อยครับ เพราะว่าผมถนัดเงี้ยจิ้งหรีดเนาะ เป็นไส้เดือนเป็นขีตะลุยหยังสิ ไทยเฮียนว่าใครกินนะครับก็เลย เอาเป็นเงี้ยจิ้งหรีดเงี้ยหวกไปสั่นครับหวกมันกับแพงเนาะครับก็เลยเอาจิ้งหรีดจิ้งหรีดก็ขึ้นแล้วล่ะครับเดี๋ยวนี้ขีดหนึ่ง20 บาท3ขีด50ปีกายนี่ปีนี้ก็3ขีด50บ่ได้แล้วครับ3ขีด60เนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปพ่อกันยุ่งหมายเลยครับ นี่นะครับเนื้อเห้าก็ได้ จิ้งหรีดเนาะครับผมซื้อน้ำเพิ่นมา50 บาทครับบ่พอ3ขีดดอก เป็นจิ้งหรีดเลี้ยงนะครับ จิ้งหรีดก็ขาดตลาดครับช่วงนี้ เบ็ดผมใส่เบ็ดนี่นะครับเบ็ดปลาฉลามดำครับ ของยี่ห้อยังอ่ะผมกับบุหูจักครับกูมีให้ยังไงล่ะฉลามดำครับเบอร์15เนาะครับ ได้เป็นได้ ในร่อนนะครับ ได้ในร่อนล่างเก่าครับนี่ ที่ได้เฝ้าไส้ครับเพราะว่ามีธุระไปช่วงแรกอยู่ครับ เดี๋ยวไปพ่อกันอยู่หมายเลยครับ นี่เนาะครับกับบรรยากาศตอนแรกครับ แต่เว้นมาท่านตกดินเนาะครับแต่ว่าสีฟ้ามันลายครับสีฟ้าหนา ใส่อยู่หมอง แถวหน้านี่แหละครับผมไม่ไปใส่ไก่ดอกทุกปี ผมก็ใส่อยู่แถวนี้แหละครับเพราะว่าอ่าวมันค่อนข้างสิกว้างเนาะครับคุณครับ มันสิมีแต้มมีตัวให้พี่น้องได้ เบิ้งได้ชมกันบอกกับจังค่อยรุ่นครับเพราะว่ามันน้ำไหมเนาะครับ น้ำไหม ปลากะ เพิ่งขึ้นมาเนาะครับ แต่นี่ก็สิ เป็นตัวใหญ่เลยแหละครับเพราะว่าป่ามัน เขาก็บ่ท่านในว่างใครปานใดเนาะครับ ปักหลักแรกเลยครับ ต้องเปลี่ยนจังหน่อยครับจิ้งหรีดเพราะว่า เขา สิขึ้นมาน้ำก่อเขาเนาะครับ โอเคครับ ผมมาสิมาปักค่ำๆ ผมเนี่ยครับเพราะว่าจิ้งหรีดมันปักตะเวนบ่อยเนาะครับมันหลอนเร็ว พอดีช่วงแรกผมสิมีธุระอยู่ครับ ผมก็เลยมาตะเวนเนาะครับ ว่าสิมาไต่ไฟปักกันละ นัดกันแล้วครับผู้ซอยวิทยาครับ แต่ว่าผมก็เลยออกมาก่อน ผมมีธุระนะครับช่วง แรกนะครับช่วงทุ่ม 2 ทุ่มนี่ครับ แต่ว่าก็สิกลับมายามคือเก่าแล้วครับเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องมายามคือเก่า วิธีเสียบเงี้ยก็เสียบคือกันกับเพิ่นแหละครับเสียบ หลังเสียบหยังมันคือกันกับเพิ่นนี่แหละครับ นี่ครับ เอาเลยครับ นี่ครับพี่น้อง ปักซ้ำนี่ครับให้เขา ตีน้ำ ปักจมมาได้ครับจิ้งหรีดเดี๋ยวตายครับ ผมสีท้ายเบื้องเป็นบางหลังนะครับปักให้เบื้องเป็นบางหลังครับเพราะว่าผมก็สิ เฝ้าปักเฝ้าไปธุระเนาะครับเนาะเดี๋ยวจังรุ่น ขายย่างกลับกันครับ ไปครับ ครับพี่น้องสิปักให้เบื้องหลังนี่หลังสุดท้ายเด้อครับ เดี๋ยวมันสิค่ำก่อนครับเดี๋ยวจังมาลุ้นกันตอนย่างกลับเนาะครับพี่น้อง ไปครับเดี๋ยวมาลุ้นกันตอนย่างกลับครับ ครับพี่น้องแล้วเหรอครับเฝ้าขนาดเลยครับ มาคือพ่อว่าเจ้าของบ่ได้เอาไฟโค้มมานำครับก็เลยเฝ้าใส่นะครับ ใช่พี่น้องเบิ้งบ่จากหลังครับ ผู้ซอยวิทยามาเอาเงี้ยครับเมื่อกี้นี่ เราก็เลย ยามปลามาให้ตัวนึงครับมันแล้วครับนี่ หลังที่แรกที่ใส่อยู่ผุนครับนี่ รุ่นป้นครับใส่ป้นครับ เดี๋ยวที่ย่างน้ำผู้ซอยวิทยาไปครับผุนเพิ่นไปแล้ว ข้ามเลยได้ครับนี่เว้นตรงดินแล้วครับ เรามาขอแบ่งเอาจิ้งหรีดครับเบ็ดเล่าปลาไหลดอกครับ20หลัง ไปนำเราไปครับ บ่ใส่ของนั่นละ ย้ำขึ้นไปอีก ผมก็เฝ้าใส่บักย่างคักเลยครับ มาจกเบิ่งเอาเรื่องมาไฟโค้มมา ถ้ามันมืดแล้วมันสิใส่บ่ได้เนาะครับ เดี๋ยวไปน้ำบ่เนี่ย ผมผู้ซอยวิทยาว่าเมียรถว่าสั่นผมก็สิฟ้าวเมียไปธุระครับ พอดีเราเมาเงี้ยน้ำเนาะพุ่นซอยวิทยา ย่างไปแล้วผู้เดียวดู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 ไปผมครับ ไปให้ผู้ซอยวิทยาใส่อยู่ผู้เดียวครับเราใส่บ่โดนดอกเรา ใส่เบ็ดเร็วครับเราเซียน เบ็ดเรา20หลังหนึ่ง ผมก็สิฟ้าวไปธุระเนาะ นี่อยู่ดีครับ แต่จิ้งหรีดตายนี่มดแดงก็ ขึ้นมากินครับขึ้นมาจ่อเนาะ ก็เลยเปลี่ยนครับ นี่ก็อยู่ดีครับ ผมใส่บ่ห่างกันเด้อครับ อาศัย ขั้นแค่ที่เพิ่นตัดเปลี่ยนจังซี่แหละครับ นี่ก็อยู่ดีครับ นี่ก็เงียบครับ นี่แหละครับหลังนี่แหละครับผู้ซอยเสียา ย่างมาเห็นมันถือเนาะครับก็เลย ปลดให้ครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนเหยื่อกันครับขอเอาเหยื่อใส่ก่อนครับ ครับพี่น้อง ก็ ถือว่าหมานมาตัวเดียวเนาะครับตัวที่ผู้ซอยวิทยาเพิ่นยามไว้ให้แล้วครับ เมื่อกี้ย่างกลับมาก็ยังบ่ทันหลอนเนาะครับเหยื่อก็ยังอยู่ดีอยู่ครับ เดี๋ยวสิขอตัวไปธุระก่อนครับรอบกลางคืนเขาจังมาพอกันเนาะครับเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องมายามครับ นี่ครับค่ำแล้วครับ นี่ครับหมานมาตัวหนึงครับได้ปุ้นแล้วครับ ได้ปุ้นแล้วครับเหยื่อกับย่างครับ เดี๋ยวพอกันรอบกลางคืนพี่น้อง ครับพี่น้องก็มาพอกันช่วงค่ำคืนนะครับ ผมมาพอกันช่วงยามเบ็ดครับ ไปยามกันเลยครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะครับ เหยื่อเฮาก็เหลือซ้ำนี้แหละครับ เดี๋ยวไปพอกันยุ่หมายเลยครับ ครับหลังแรก ยังอยู่ดีครับ โอ้ล่มครับพี่น้อง มันค่อนข้างสิล่มเนาะ ลมครับ เอ้า ทางนี้มีปัญหาครับ มีแต้มครับ มีแต้มครับ นี่พี่น้อง มีแต้มครับ ใส่ปนครับ ใส่ปน เดี๋ยวขอปลดก่อนครับ ครับ หมานมาแล้วหนึ่งแต้มครับ ใส่ปนครับ เข้าปากเลยครับ มันๆ ครับ เดี๋ยวปักไว้อีกครับ ปักไว้แล้วครับ หลังนี้เงียบครับ นี่ก็เงียบครับ อันนี้ตีครับ แต่บ่อยู่เนาะครับ เหยื่อหล่อน เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อก่อนครับ หลังนี้ก็เงียบครับ ไปกันต่อครับ หลังนี้เหยื่อหล่อนครับ ใส่เหยื่อก่อนครับ หลังนี้ก็เงียบครับ ว่าลมแฮงครับ เบิ่งใบเขาครับ ลมค่อนข้างสิแฮงครับ หลังนี้ก็เงียบครับ โอ้ ก็เป็นมิดๆ พี่น้อง ซึ่งมันเป็นเดือนหงายนะครับ แล้วก็ลมนำครับ พี่น้องเบิ่งใบเขาคุณ ลมครับ ลุ้นกันไปเรื่อยครับ หลังนี้อยู่ดีครับ มีจัดเกิดกันครับ หลังนี้ โอ้ สงสัยสิได้ทอทดได้แล้วล่ะครับ ลุ้นกันต่อครับ แหงนี้จ้าครับ ฝั่งตรงข้ามครับ นี่ก็อยู่ดีครับ นี่ก็อยู่ดีครับ นี่แหละครับ ก็คือเขาใส่เบ็ดช่วงนี้มันก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ แต่เหยื่อหล่อน ถ้ามันนั่นก็คือปลามันกินเลยครับ เพราะว่ามันไม่มีปลาน้อยกวนเนาะครับ แต่มันก็ดี คือว่าเหยื่อมันบ่หล่อนเนาะครับเนาะ ไปลุ้นกันต่อครับ แล้วครับพี่น้อง หลังนี้คือเป็นจังซี่ มันคืองู มันคืออีปูดึงแท้แบบนี้ ดึงเข้าแจมแท้ครับ ลุ้นกันครับ โอ้ย ตายครับ นี่ครับ เห็นบ่ ปลาค่อใส่ป่นครับ นี่ครับ ปลดก่อนครับ นี่ครับ ถือว่าหมานมากแล้วเนาะครับเนาะ ตายครับ เก็บก่อนครับ ใส่เหยื่อนำครับ ปักไว้คือเก่าครับ หม่องเก่านี่แหละ โอเคครับ หลังนี้อยู่ดีครับ หลังนี้เหยื่อหมดครับ ใส่เหยื่อก่อนครับ อยู่ดีคือเก่าครับ ไปลุ้นกันสองสามหลังสุดท้ายครับ ครับ อยู่ดีคือเก่าครับ หลังสุดท้าย ได้ลุ้นครับ เป็นยังไง คือจังหมู่พักแท้ เป็นอีปูคือเป็นหยังครับ หลุดครับ หลุด เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อกันครับ โอเคครับพ่อแม่พี่น้อง เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเนาะครับ หลังสุดท้ายครับ ผมสิยามรอบเดียวเท่านี้นะครับ เพราะว่ามันล่มครับ กะคือเห็นแล้วครับ ได้มาปลาป่นมาสองตัวนะครับ ตัวหนึ่งกะบ่ทันตาย ตัวหนึ่งตายเนาะครับ กะสิลาพี่ลาน้องไปกับเบ็ดหลังสุดท้ายนี่แหละครับ เดี๋ยวมื้อเช้าเขาจะมาเก็บกู้นำกันเนาะครับเนาะ พี่น้อง นะครับ กับบรรยากาศ ล่มครับ ล่ม ล่ม ล่มแฮงครับ ครับ มื้อเช้าจังพ้อกันครับ สำหรับคืนนี้กะขอให้พี่น้องเฮานอนหลับฝันดีนะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ ครับ ก็สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง พาพี่น้องมายามเบ็ดครับบัดนี้ ฝนก็ตกรินครับ ตกริน ตกรินๆแล้วครับ ตกบ่ทันแฮงหรอก แต่ว่ามืดเลยครับ นี่ครับ รินแล้วครับ ฝนตกรินแล้ว ไปกันเลยครับ เผื่อมันตกแฮงกว่านี้เนาะ เดี๋ยวไปฮอดหมายยังว่ากันครับ ครับ อันไหนมีตัวมีแต้มจังถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะครับ เพราะว่าฝนมันตกริน เดี๋ยวอุปกรณ์ต้องสิเปียกเนาะครับ ครับพี่น้อง ฝนตกแฮงขึ้นแฮงขึ้นครับ เดี๋ยวผมขอกู้เบ็ดก่อนครับ ขอเก็บเบ็ดก่อน จังไปลุ้นเบิ่งแต้มกันเนาะครับ ผมสิบ่ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ผมสิฟ้าวเก็บกู้เบ็ดครับ ฝนมันแฮงขึ้นแฮงขึ้นครับ ครับพี่น้อง เก็บกู้แล้วแล้วเหรอครับพี่น้อง ฝนมันลิ่นฝนมันไหลเนาะครับ ผมก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง บ่มีแต้มมีตัวหรอกครับบ่หมานครับ นี่ครับเบ็ดเฮา เก็บกู้เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ยบ่ได้ ใส่ถุงให้พี่น้องเขาเบิ่งเลย น้ำมันแห้งหนีจากน้ำครับ เนี่ย ข้างโคกอยู่เนาะครับน้ำมันแห้งเขาเจ้าเป้งน้ำเป้งหยังออกครับ ซึ่ง น้ำมันก็ ลดลงแน่แล้วเนาะครับเนาะ นี่นะครับ การหาอยู่หากินของคนอีสานบ้านเฮาพี่น้อง มือหมานมือบ่อเนาะครับ ของมันอยู่ในน้ำเฮามาหาเนาะครับเฮาบ่ได้มาเอา ก็มีแต้มให้พี่น้องเบิ่งตั้งแต่ช่วงเมื่อคืนครับ ตอนยามกลับนั่นแหละครับยามกลับก็ได้ตัวหนึ่งเมื่อคืนก็ได้ ปลาป่นสองตัวเนาะครับเนาะ ครับ พอมีแต้มให้ได้ลุ้นกันอยู่ครับแต่ว่าช่วงเช้านั้นบ่หมานครับ ครับกสิลาพี่ล่าน้องไปกับบรรยากาศอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาสิแหละครับบรรยากาศครึมๆบรรยากาศฝนตกรินเนาะครับเนาะ ก็ขอบคุญขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับที่เขามารับชมคลิปของสามทิดตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปนะครับ คลิปหน้าสามทิดสิพาไปหยังพี่น้องก็จะค่อยชมค่อยติดตามเนาะครับ ภาพเสียงเนื้อหา กิริยาท่าทางอะไรบ่เหมาะบ่ควรสามทิดก็ขอโทษขออภัยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เสียไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ